กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้ครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับท่านเหรียญแบบนี้ล้างออกนะครับท่านแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาครับท่านทำงานไปด้วยครับมันก็เลยมีเวลา ที่จะมาทำการล้าง ก็เลยแบบนี้ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูหน่อยครับพูดกันตามตรงนะครับ ถ้าจะเอาเหรียญที่ทำการล้างกับเหรียญที่ไม่ทำการล้างเราที่มา ทำมาให้พี่ๆเพื่อนน้องดูนั้นผมเอาว่าสำหรับผมเราคิดว่าเอาเหรียญที่ไม่ทำการล้างดีกว่าครับเพราะว่าประวัติศาสตร์เหรียญจะอยู่ครบครับ แต่ถ้าทำการล้างแล้วมันอาจจะสึกหรอไปนิดนึงอะไร อย่างนั้นนะครับท่าน มันก็ไม่แน่นอนนะครับท่าน เราล้างไปล้างมานี่อาจจะ ทำให้ประวัติศาสตร์ของเหรียญที่อยู่ในเหรียญนี้ หลุดออกไปก็เป็นไปได้นะครับท่านอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นไปจริงหรือเปล่า เราไปดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตติดอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนเป็นไงครับเนี่ยลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับ ผิวโพลิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชเห็นชัดเจนนะครับส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านก็คมชัดเจ๋วมากครับดูครับนี่ดูใกล้ไปเลยครับคมชัดเจ๋วมากนะครับเนี่ยไม่มีอยู่ครับรอยขีดข่วนแต่มีน้อยมากนะครับท่านแต่เสียอย่างเดียวที่ยังไม่ทำการล้างอย่างว่านั่นแหละครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับสุดยอดไหมสุดยอดไหมครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับ โอ้โห โอเคครับเหรียญนี้ครับก็มีระบบระบี้นิดๆหน่อยๆครับท่านไม่มีอะไรมากมายครับ ดูสิครับนี่ นิดๆหน่อยๆครับสำหรับขอบเฟืองสำหรับเหรียญนี้นะครับ ดูนี่ครับ มาดูด้านหลังนี่ขอครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ด้านหลังครับนี่ครับประเทศไทยครับ อักษรเบรล สำหรับอักษรเบรลนี้สำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดนึงนะครับท่านพ.ศ. 2532ครับท่าน2532นะครับนี่ครับ ปีพ.ศ.นี้ ผลิตเยอะนะครับนี่ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2532 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่120 ล้านบาท100 เหรียญพอดีพอดีครับท่านจำนวนการผลิตนะครับท่าน100 เหรียญพอดีพอดีนะครับบางครั้งก็พูดเกินไป ก่อนเลยนะครับท่านผมก็หลงหลงลืมลืมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แก่แล้วอันนี้นะครับ ยอมรับอยู่แล้วครับผมนะ100 ล้านเหรียญพอดีพอดีนะครับท่านสำหรับจำนวนการผลิตนะครับ สำหรับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่ราคาตกอยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน120 บาทนะครับสูงกว่าการนะครับเนี่ย สำหรับจำนวนการผลิตนี่100 ล้านเหรียญเนี่ย120 บาทถือว่าสูงโอกาสนะครับสำหรับ UNC นะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับท่าน ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณ30 ถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ